ในป่าหิมพานต์อันไกลโพ้น มีสองสามีภรรยา ผู้มีศรัทธาแรงกล้าคือ ทุกูลพราหมณ์ และเขมาพรามณี ทั้งคู่ได้สละทางโลกออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญพรต ต่อมาได้ให้กำเนิดบุตรชายนามว่าสุวรรณสาม ผู้มีผิวกายผุดผ่องราวกับทองคำ เมื่อสุวรรณสามเติบโตขึ้น เคราะห์ร้ายก็มาเยือนครอบครัว เมื่อบิดามารดาถูกพิษจากลมปากของอสรพิษ ขณะหลบฝนจนดวงตามืดบอดทั้งสองข้าง สุวรรณสามในวัยเพียง สิบหก ปี จึงรับภาระดูแลบิดามารดาอย่างสุดความสามารถ ท่านปรนนิบัติทั้งคู่ด้วยความรัก ไม่ว่าจะเป็นการหาอาหาร ตักน้ำ หรือทำความสะอาดที่พัก ด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมด้วยเมตตา สุวรรณสามจึงเป็นที่รักของเหล่าสรรพสัตว์ สัตว์ป่าน้อยใหญ่ต่างพากันมาห้อมล้อมท่านเปรียบเสมือนญาติสนิท เวลาท่านไปตักน้ำที่แม่น้ำมิชลินที จะมีฝูงกวางเดินตามเป็นขบวน เป็นภาพที่งดงามและสงบสุขอย่างยิ่ง สอง ศรอาบยาพิษกลางป่าลึก วันหนึ่ง พระเจ้าปิลยักษ์ กษัตริย์แห่งเมืองพาราณสี ผู้โปรดการล่าสัตว์ ได้เสด็จมาถึงริมฝั่งแม่น้ำมิชลินที พระองค์ทรงเห็นชายหนุ่มเดินมาท่ามกลางฝูงกวางอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยความสงสัยว่าชายคนนี้เป็นมนุษย์หรือเทวดา และด้วยสัญชาตญาณนักล่า พระองค์จึงทรงแผลงศรอาบยาพิษเข้าใส่สุวรรณสามทันที สุวรรณสามล้มลงท่ามกลางความตกใจของฝูงสัตว์ แทนที่จะโกรธแค้น ท่านกลับกล่าววาจาด้วยความเมตตาว่า ใครกันหนอมายิงเรา เนื้อของเรากินไม่ได้ หนังของเราก็ไร้ประโยชน์ แต่ที่สำคัญกว่านั้น ใครจะดูแลบิดามารดาตาบอดของข้าพเจ้าที่รออยู่ที่อาสม เมื่อพระเจ้าปิลยักษ์ได้ยินเช่นนั้น ก็ทรงเกิดความสลดพระทัยอย่างยิ่ง ทรงรีบเข้ามาดูอาการและได้ทราบความจริงว่าได้ทำร้ายผู้ที่กตัญญูและเปี่ยมเมตตาที่สุดเข้าเสียแล้ว พระเจ้าปิลยักษ์ทรงสำนึกผิดและรับอาสาแบกหม้อน้ำไปแจ้งข่าวร้ายที่อาสม เมื่อบิดามารดาของสุวรรณสามทราบข่าว ต่างก็โศกเศร้าเสียใจอย่างที่สุด แต่ด้วยหัวใจของผู้บำเพ็ญธรรม ทั้งคู่ไม่ได้สาปแช่งพระราชา กลับขอให้พระองค์พาทั้งสองไปยังร่างของบุตรชาย เมื่อไปถึงทั้งบิดามารดาและนางเทพธิดาคือผู้คุ้มครองป่า ได้ร่วมกันทำสัจจกิริยา คือการอ้างถึงความจริงใจและความดีที่สุวรรณสามได้ทำมาตลอดชีวิต ด้วยอำนาจแห่งความกตัญญูที่สุวรรณสามมีต่อบิดามารดา ด้วยอำนาจแห่งเมตตาที่สุวรรณสามมีต่อสัตว์ทั้งปวง ขอให้พิษร้ายนี้จงเสื่อมคลายไปเถิด ทันใดนั้นเอง ปาฏิหาริย์ก็บังเกิด สุวรรณสามฟื้นคืนชีพราวกับตื่นจากนอน แผลสอนหายเป็นปลิดทิ้ง และยิ่งไปกว่านั้น ดวงตาของบิดามารดาก็กลับมามองเห็นได้ชัดเจนดังเดิม พระเจ้าปิลยักษ์ทรงเลื่อมใสในพลังแห่งเมตตาและความกตัญญูของสุวรรณสามเป็นอย่างยิ่ง สุวรรณสามจึงได้ถวายโอวาทแก่พระราชาให้ปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเกื้อกูลกัน คติธรรม เมตตาบารมี ความรักที่บริสุทธิ์สามารถคุ้มครองตนเองและผู้อื่น แม้แต่ศัตรูก็ยอมจำนน ความกตัญญูเป็นมงคลสูงสุดที่นำพาชีวิตให้พ้นจากวิกฤต อานุภาพแห่งสัจจะ การตั้งมั่นในความจริงย่อมมีพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้
เพราะเราศรัทธาว่า แนะนำสิ่งที่ช่วยให้จิตใจน้อมเข้าใกล้ธรรมะตามคำสอนของพระพุทธองค์ แม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นกุศลทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ หากรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ขอเชิญแชร์ต่อให้คนที่คุณปรารถนาดี และกดติดตาม เรายังมีนิทานคติธรรม และธรรมะอย่างง่ายให้ฟังกันอีกนะครับ